สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่อน intro เพลงจ.รอคอยนะครับ เป็นเพลงของน้าหมูพงษ์เทพนะครับผม เพลงนี้นะครับผมจะอยู่ในคีย์ของ C major นะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆตั้งสายกีตาร์นะครับมาตรฐานนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับหนึ่งรอบนะครับ นะครับ โน้ตแรกนะครับ จะอยู่ที่สาย 1 ช่องที่ 8 นะครับ ต่อไปนะครับ Hammer on มา 10 แล้วก็กลับไป 8 เหมือนเดิม ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับ สาย 2 ช่อง 10 แล้วก็ 8 แล้วก็ 10 นะครับเล่นรวมกันนะครับ ต่อไปนะครับ สาย 2 ช่อง 8 แล้วก็ 10 แล้วก็ 8 แล้วก็ 3 สาย 3 ช่อง 9 แล้วก็ 7 แล้วก็ 9 นะครับ ลองเล่นรวมกันทั้งหมดนะครับช้าๆนะครับ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย 2 ช่อง 8 แล้วก็ 10 แล้วก็สาย 1 ช่อง 8 แล้วก็ 2 ช่อง 10 แล้วก็ 1 ช่อง 8 แล้วก็ 10 นะครับ นะครับผมอันนี้เราก็จะได้ท่อนแรกนะครับของ intro แล้วนะครับ ท่อนที่2นะครับท่อนต่อไปนะครับ ก็จะเล่นคล้ายๆเดิมนะครับผม เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ จะต่างกันที่ตอนสุดท้ายนะครับตอนจบนะครับ ท่อนต่อไปนะครับสาย1ช่อง8แล้วก็ hammer on มา10เหมือนเดิม แล้วก็กลับไป8นะครับต่อไปนะครับสาย2ช่อง10แล้วก็8แล้วก็10แล้วก็8แล้วก็10แล้วก็8ต่อไปสาย3ช่อง9แล้วก็7แล้วก็9รวมกันนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย3ช่อง7แล้วก็9แล้วก็สาย2ช่อง8แล้วก็สาย3ช่อง9แล้วก็7แล้วก็จบที่ ช่อง5นะครับสาย3นะครับผมก็ จบนะครับการแนะนำท่อน intro เพลงจ.รอคอยนะครับผม อยากให้ผมสอนเกี่ยวกับเพลงอะไรนะครับก็สามารถ คอมเมนต์นะครับ เพลงไหนที่ขอกันเข้ามาเยอะๆนะครับผมก็จะเอามา สอนให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันนะครับผมฝากติดตามช่องใหม่ผมด้วยนะครับผมช่องชื่อว่า ธีรยุทธนาคประเวศนะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับผมเป็นชื่อจริงของผมเองนะครับเป็นช่อง ใหม่นะครับ เป็นช่องสอนกีตาร์เหมือนกันนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆทุกคนเข้าไปกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะมีผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับผม เจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ